สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูดามาชวนทำขนมเม็ดขนุนถั่วนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วขนมใสมันวาวสวยงามทุกเม็ด ส่วนเนื้อขนมก็นุ่มละมุนละลายในปาก รสชาติอร่อยมากๆ คลิปนี้นอกจากจะมาบอกสูตรและวิธีทำ ครูดายังนำเคล็ดลับชุบไข่อย่างไรให้ขนมออกมาสวยงามแบบนี้มาฝากด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนำถั่วเขียวซีกเลาะเปลือก ห้าร้อย กรัม มาล้างให้สะอาด ล้างเอาสีเหลืองที่เคลือบผิวถั่วออกให้หมดให้เกลี้ยง จนน้ำใสสะอาดเลยค่ะ ล้างจนน้ำสุดท้ายใสสะอาด จากนั้นก็แช่น้ำพักไว้หนึ่งคืนค่ะ พอรุ่งเช้าเทน้ำที่แช่ถั่วออกทิ้ง แล้วล้างเอากลิ่นสาบของถั่วออกให้หมดให้เกลี้ยง ล้างจนน้ำสุดท้ายใสสะอาดเหมือนเดิมนะคะ ครูดาล้างประมาณสามครั้งค่ะ พอล้างจนถั่วสะอาดเรียบร้อยแล้ว ครูดานำมาใส่กระชอนแล้วนำไปนึ่งให้สุก วิธีนึ่งคือต้มน้ำให้เดือดแล้วนำถั่วลงวางในซึ้ง ครูดาใช้ช้อนแหวกให้เป็นรูอย่างนี้ เพื่อให้ไอน้ำดันขึ้นมา ถั่วของเราจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานึ่งไว้ ใช้เวลานึ่งประมาณ สามสิบ นาที พอถั่วสุกก็นำไปปั่นให้ละเอียด ปั่นถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ ตัวแรกคือถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกที่ปั่นละเอียดแล้ว น้ำหนักก่อนนำมานึ่งนำมาปั่น ห้าร้อย กรัม กะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร ครูดาใช้กะทิกล่อง ใครใช้กะทิสดแนะนำให้ใช้เฉพาะหัวกะทินะคะ น้ำตาลทราย สองร้อยยี่สิบ กรัม ใครชอบหวานมากหวานน้อย เพิ่มลดได้ตามชอบนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เตรียมส่วนผสมครบแล้วมาลงมือทำกันเลยค่ะครูดานำกะทิมาใส่กระทะ แล้วเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไป จากนั้นคนให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วรอให้กะทิเดือดปุดๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็คนอีกครั้ง แล้วนำถั่วที่ปั่นละเอียดแล้วมาใส่ลงไป จากนั้นก็ผัดให้ถั่วโดนกะทิทั่วถึงกันแบบนี้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกะทิงวดกะทิแห้งเลยค่ะ ตอนนี้ผัดจนกะทิแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ สังเกตได้จากถั่วของเราจะไม่ติดกระทะ อันนี้คือเป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ครูดาใช้พายป้ายบนขนม ขนมก็ไม่ติดพายขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้คือใช้ได้แล้วปิดไฟแล้ววางพักไว้ให้เย็นก่อน พอขนมเย็นนำมาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆยาวรีลักษณะคล้ายเม็ดขนุน ครูดาปั้นหนักก้อนละประมาณสิบกรัม ปั้นเสร็จเรียบร้อยจะได้ขนมลักษณะนี้ค่ะ ถ้าใครกลัวปั้นแล้วออกมาขนาดไม่เท่ากัน ก็ใช้วิธีชั่งเอาก็ได้ค่ะ แต่ครูดาปั้นบ่อยจึงชำนาญแล้วใช้วิธีกะเอาก็ประมาณเท่ากันแหละค่ะ นี่ค่ะเทียบไปดูชัดๆ ขนาดประมาณไล่เลี่ยกันเลยค่ะ ปั้นต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้ปั้นถั่วกวนเป็นรูปขนมเม็ดขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูดาปั้นได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นค่ะ จากนั้นมาเตรียมในส่วนของไข่แดงไว้สำหรับชุบขนมเม็ดขนุนกันค่ะ ก่อนนำไข่มาใช้นำไปล้างให้สะอาดก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้
สิ่งสกปรกต่างๆที่ติดอยู่ที่เปลือกไข่ตกหล่นลงในขนมของเรา ครูดานำไข่มาตอกแบบนี้ค่ะ ตอกใส่ในถ้วยเล็กๆก่อนแล้วค่อยเทในชามผสม เพื่อป้องกันไม่ให้ติดไข่เน่าไข่เสียลงไปนะคะ ครูดาตอกไข่บริเวณที่ฟองไข่เป็นมนๆตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มีเนื้อที่กว้างเยอะลดความเสี่ยงในการโดนไข่แดงตอนที่เราตอกไข่นะคะ สูตรนี้ครูดาใช้ไข่เป็ดเบอร์ใหญ่ สิบห้า ฟอง ตอกไปเรื่อยๆจนเสร็จ พอตอกไข่เสร็จเรียบร้อย นำมาแยกเอาไข่แดงออกจากไข่ขาวค่ะ ทำตามที่ครูดาทำให้ดูเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เราดึงเอาสะดือไข่ ก็คือไข่ขาวที่ยึดเอาไข่แดงไว้ติดกับเปลือกไข่บริเวณนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้ให้เราเบามือหน่อย ทำแบบระมัดระวังค่ะ พยายามอย่าให้ไข่แดงแตก ไม่อย่างนั้นไข่ขาวจะเข้าไปผสมกับไข่แดง จะทำให้ตอนนำไปชุบขนม ขนมจะไม่ค่อยติดไข่นะคะ ทำตามที่ครูดาทำให้ดูเลยค่ะ พอดึงไข่ขาวเสร็จเรียบร้อย ก็นำมาใส่วางไว้ในผ้าขาวบางที่เราเตรียมไว้ ครูดาใช้ชามรองผ้าขาวบางไว้ พอแยกไข่แดงเสร็จเรียบร้อย จับผ้าขาวบางรวบเข้ามาแบบนี้ แล้วก็บีบคั้นให้ไข่แดงออกจากไข่ขาวออกจากผ้าขาวบางอย่างนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องบีบให้แรงมากเกินไปค่ะ เพราะระวังเดี๋ยวไข่ขาวจะติดลงไปด้วย เสร็จเรียบร้อยวางพักไว้ก่อน มาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือการเคี่ยวน้ำเชื่อมใสค่ะ สูตรนี้ใช้น้ำสะอาด ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย สี่ร้อย กรัม ใบเตย ห้า ใบ นำมาใส่กระทะ แล้วก็ตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เคี่ยวจนน้ำเชื่อมเดือดและมีกลิ่นหอม ตักใบเตยออกทิ้ง แล้วนำไปกรองด้วยกระชอนตาทีจากนั้นก็พักไว้ให้น้ำเชื่อมเย็น เพื่อเตรียมไว้สำหรับแช่ขนมเม็ดขนุนของเรานะคะ ต่อไปทำน้ำเชื่อมข้นไว้สำหรับหยอดขนมค่ะ สูตรนี้ใช้น้ำสะอาด หนึ่ง ลิตร น้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลกรัม ใบเตย หก ใบ นำมาตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง แล้วเคี่ยวให้น้ำเชื่อมมีกลิ่นหอม น้ำตาลละลาย จากนั้นก็ตักใบเตยออกทิ้ง เราต้องเคี่ยวให้น้ำเชื่อมหนืดก่อนหยอดขนมนะคะ วิธีสังเกตก็คือฟองน้ำเชื่อมจะละเอียด พอฟองน้ำเชื่อมละเอียดก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ครูดาหยอดกลิ่นมะลิลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ สองถึงสาม หยด จากนั้นนำถั่วที่ปั้นเป็นรูปเม็ดขนุนมาชุบไข่แดงที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปประมาณนี้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อย หรี่ไฟลงเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน พอน้ำเชื่อมเริ่มเดือดน้อยลง หรือว่าค่อนไปทางนิ่ง แต่ไม่ต้องรอให้นิ่งสนิท ให้นิ่งพอประมาณในคลิป ก็นำขนมลงหยอดได้เลยค่ะ ก่อนหยอดขนมอย่าลืมคลุกไข่ให้ติดแน่นติดทั่วถึงกันนะคะ พยายามหยอดเร็วๆ หยอดถี่ๆหน่อยค่ะ หยอดไปเรื่อยๆ จนเกือบเต็มกระทะค่ะ แต่ไม่ต้องหยอดให้แน่นนะ เพราะเดี๋ยวขนมจะเบียดกัน ทำให้ขนมออกมารูปทรงจะไม่ค่อยสวยงามค่ะ ของครูดาหยอดประมาณนี้ก็พอค่ะ จากนั้นรอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเพื่อให้ไข่เซ็ตตัว แล้วใช้ทัพพีพลิกกลับด้านขนมอย่างนี้ค่ะ ครูดาใช้กระชอนพลิกกลับด้านแบบนี้อีกครั้งค่ะ จากนั้นก็รอให้ขนมสุก สังเกตจากสีของไข่นะคะ ถ้าขนมสุกแล้วสีของไข่ที่เคลือบขนมจะเข้มขึ้นค่ะ อันนี้คือขนมสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ครูดาใช้กระชอนตักขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมเม็ดขนุนใสวาว ชุบไข่ติดแน่นติดดี สวยงาม น่ากินมากๆนำไปแช่ในน้ำเชื่อมใสเพื่อเพิ่มความใสวาวให้ขนมของเรายิ่งขึ้นค่ะ ครูดาใช้กระชอนตักไข่ที่หลงเหลืออยู่ในน้ำเชื่อมออกให้หมด จากนั้นหรี่ไฟลงเพื่อไม่ให้น้ำเชื่อมเดือดปุดๆ คือให้เดือดประมาณนี้ แล้วลงมือหยอดขนมที่เหลือจนเสร็จ ในขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้ทำตามที่ครูดาได้อธิบายไว้ในขั้นตอนแรกทุกขั้นตอนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ พอขนมเซ็ตตัวก็พลิกกลับด้าน พอขนมสุกก็ตักขึ้นมาแล้วนำไปแช่ในน้ำเชื่อมใสเหมือนเดิมเลยค่ะ ครูดาแช่ขนมในน้ำเชื่อมประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอครบ สิบ นาทีขนมอิ่มน้ำเชื่อมแล้วก็ตักขึ้นมาแล้วนำมาใส่ถาดเลยค่ะ อืม สีสวยน่ากินมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆด้วย ไม่มีกลิ่นคาวของไข่เลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆ ขนมเม็ดขนุนของเรา เนื้อใสมันวาว สีสวย ชุบไข่ติดแน่นๆทุกเม็ดเลยค่ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวครูดาเลือกเอาเม็ดนี้แล้วกันนะคะ อืม กลิ่นหอม สีสวยน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไข่ที่ชุบติดเป็นปีกสวยงามมากๆ มาค่ะ ชิมด้วยกัน อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ขนมเนื้อนุ่มละมุนมากๆ หวานมันกำลังดีเลยค่ะ ส่วนตัวขนมก็มีไข่ติดแน่นๆ ตอนทานโดนไข่เน้นๆ อร่อยฟินสุดๆไปเลยค่ะ คลิปขนมเม็ดขนุนถั่วก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สูตรดีๆ ที่ครูดาจะทยอยทำออกมาให้ได้ชมกันนะคะ แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครูดาด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ